มองระยะยาวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าทำมากเพราะหนึ่งมันจะทำให้เราลดต้นทุน ใน5 ปี 10 ปีเรายังมีหวังว่า อาจจะหลังจากนั้นเราไม่ต้องใช้ปุ๋ย คือไม่ต้องใช้ปี2 ปีก็ได้แต่ กับการทำเคมีเนี่ยคุณจะต้องใช้ทุกปีและมีสิทธิ์ที่จะต้องใช้เพิ่มทุกปี อันนี้ถ้ามองในระยะยาวเนี่ยการทำเกษตรอินทรีย์เป็นสิ่งที่น่าทำมากแต่คนส่วนใหญ่มักจะมองแค่ ปีครับไม่สนใจเรื่องอนาคต
ภาคภูมิอินแป้น คือชาวนารุ่นใหม่ ซึ่งมองเห็นวงจรล่มสลายของการทำนาแบบพึ่งพิงเคมี จึงได้หวนกลับไปพึ่งพาธรรมชาติ และคิดทำนาแบบพึ่งพาตนเอง
การทำเกษตรอินทรีย์ก็คือหนึ่ง เป็นการ พึ่งตนเองเพื่ออยู่รอดในอาชีพเกษตร การเสี่ยงจากการผลิตมันก็จะมีเพราะว่าถ้าเราทำเคมีแล้วถามว่า คุณได้เงินได้ทรัพย์สินแต่ร่างสุขภาพของคุณไม่ปลอดภัยนะ ของผมเป็นแบบการทำเกษตรยั่งยืน ก็ทำนาด้วยปลูกมีพืชหลังนาด้วยมีปลูกผักมีเลี้ยงสัตว์ต่างๆด้วย นั่นเป็นรูปแบบของการทำเพื่ออยู่ ไม่ใช่ทำเพื่อขาย วิธีการเฉพาะก็คือปลูกข้าวแบบผสมผสานจากการปรับปรุงบำรุงดินก็คือมีทั้งปุ๋ยหมักมีทั้งปุ๋ยคอกมีทั้งปุ๋ยพืชสดต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถผลิตเองได้เนาะ ก็จะเป็นแนวของการพึ่งตนเองให้ได้
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีรูปทรงสมบูรณ์เหล่านี้ ภาคภูมิใช้เวลาหลายปี คัดสรรค้นคว้าด้วยความอดทน จนพบสายพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับสภาพพื้นดินในถิ่นของตัวเอง และนำกลับมาใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ในผืนนานี้ ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการทำนาได้อย่างยั่งยืน
เราต้องเก็บเมล็ดพันธุ์เองให้ได้และพัฒนาคุณภาพด้วยการทำเมล็ดพันธุ์จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะลดต้นทุนในการผลิตหมายถึงว่าผลกำไรที่มันจะได้ก็เยอะขึ้น
ผืนนานับร้อยไร่ในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีผืนนี้ ใครจะเชื่อว่าได้สร้างความร่ำรวยให้กับเจ้าของ จนได้ชื่อว่าเป็นชาวนาเงินล้าน ชัยพรพรหมพันธ์ เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ปี 2538 ที่กล้ายืนยันว่าทำนาก็รวยได้
ก็คือให้ทดลองเลยให้พิสูจน์ก่อน พิสูจน์ให้รู้ก่อนค่อยไปทำ ทีแรกเลยก็ทำใช้เคมี แต่ทีนี้ทำใช้เคมีนะ6 ปี ลงทุนเยอะแต่ว่าผลผลิตไม่ได้ทำแล้วไม่มีกำไรไปทำที่ใช้สมุนไพรให้พ่อ ทำอยู่2 ปีปรากฏว่ามันดีตรงที่ว่าข้างๆเนี่ยที่ทำใช้สารเคมีเป็นเพี้ยแต่ว่าที่ใช้สมุนไพรที่พ่อทดลองกับอาจารย์เดชาไม่เป็นเพี้ย ทำเกษตรอินทรีย์มันสามารถพึ่งตัวเองได้เองเลยโดยที่ว่าอย่างเช่นว่าเราจะทำยาฉีดเนี่ย สะเดานี่พวกบอระเพ็ดนี่พวกฟ้าทลายโจรเนี่ยมาตำก็ไปทำยาฉีดได้แล้ว ก็ทำให้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายขอให้ขยันอย่างเดียว
การไม่ใช้สารเคมีและเรียนรู้ธรรมชาติผืนนาของตนเอง รู้จักเมล็ดข้าว และรู้จักปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสม คือเคล็ดลับง่ายๆของชาวนาเงินล้านผู้นี้
เมื่อสมัยปู่ย่าตายายเนี่ยเขาทำนาเขาไม่เคยต้องใช้สารเคมีอะไรเลย และทำไมเขาอยู่ได้เขามีข้าวขายมีข้าวให้เรากินมาตลอดแล้วโหสมัยใหม่นี้ต้องใช้ยาเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ปัจจุบันนี้เลิกปุ๋ยเคมีก็เพราะว่า เราใช้ถ่ายกบฟาง ระหว่างที่ถ่ายกบฟางเนี่ยเราก็ทำพันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวก็จะทำใช้เองเพราะว่าพันธุ์ข้าวเนี่ยถ้าเราซื้อข้าวเนี่ยหนึ่งคือต้นทุนสูงสองพันธุ์ข้าวที่ได้มานะมันต้องตอบสนองต่อปุ๋ยต่อยาแต่ถ้าพันธุ์ข้าวของเราใช้ทำใช้เองเนี่ยมันไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาเพราะว่ามันเคยมันพ้นปรับตัวแล้ว ต้นทุนก็ต่ำสุขภาพก็ดี แรงงานก็ใช้น้อย ถ้าทำครบขบวนการแล้วนะ ก็คือที่ต้องครบก็คือหนึ่งต้องบำรุงดินโดยที่ว่าไม่เผาฟางต้องมีอินทรีย์วัตถุในดินแล้วก็ สองลดปุ๋ยเคมี เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีเยอะเนี่ย3 วันหนอนก็มาแล้ว อ้าวเราก็ลดปุ๋ยมันก็จะงามเรื่อยๆมันก็จะไม่เป็นหนอนแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีเพราะว่าพอไม่ใช้สารเคมีเนี่ยมันจะไม่ฆ่าตัวห้ามตัวเบียนตัวห้ามตัวเบียนมันไม่ตายแล้วเนี่ยไอ้ตัวห้ามตัวเบียนก็คอยควบคุมอันนี้หัวใจเลยต้องทดลองก่อนไม่ใช่เขาบอกมาแล้วก็เราจะ ไปเชื่อเขาเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าเขาบอกมาหนึ่งมันต่างพื้นที่กันดินก็จะต่างกันต้องผสมผสานกันไอ้ที่มันจะรอดได้นั่นนะเพราะมันต้องลดต้นทุนเท่านั้นถึงจะอยู่รอด
วันนี้ลุงชัยพร นับเป็นต้นแบบของชาวนารุ่นใหม่ ที่ไร้หนี้สิน รวยที่นา มีบ้านสุขสบาย มีสุขภาพแข็งแรง และค้นพบวิถีการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข อย่างที่หลายคนพยายามค้นหา
ไอ้ที่ภูมิใจก็คือเราก็ จากที่ว่าอาชีพทำนาเนี่ยส่งลูกจบปริญญาโทไป2 คน ซื้อนาเพิ่มได้เป็นร้อย แล้วก็ รถกระบะก็มี2-3 คัน มี10 ล้อวิ่งข้าวส่งกรุงเทพเพราะว่าไอ้เวลาเราขายข้าวเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดราคาได้ เพราะว่าเราขายเนี่ยแล้วแต่โรงสีก็จะให้แต่ต้นทุนการผลิตเนี่ยเราสามารถควบคุมได้กำหนดได้ เราต้องมาทำเรื่องตรงนี้ก่อน ลงถ้าเราไม่กำหนดเรื่องค่าใช้จ่ายนะเวลาเราขายเรากำหนดไม่ได้อยู่แล้วถ้าเรากำหนดต้นทุนไม่ได้เนี่ย มันก็ ทางรอดยาก พอเราลดต้นทุนได้เนี่ยเวลาเราขายได้เท่านี้เราก็ยังได้กำไรเยอะกว่า แล้วเราก็สามารถทำเองได้ แล้วก็เราก็มีรายได้